ให้พระเจ้าเจริญ ขอให้เจ้ามีความสุข
สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดบุคโลวันลอยกระทงนี่
ขอทุกอย่างทุกหายโศกหายโรคหายภัย จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน
เราขึ้นมาสูงมากนี่บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา
การใด
ลอยกระทง
ที่ก็ประสบได้ทำ
ตรงนี้เป็นสะพานสะพานกรุงเทพ
ขอให้สิ่งนั้นทำสำเร็จขอให้สิ่งนั้นทำสำเร็จขอให้สิ่งนั้นทำสำเร็จแล้ว
ไหน
ตรงนู้นอะ
ก็ปล่อยกระทงไปนะโยมนะ
อยู่ดีมากสวัสดีทุกคนช่อง Nui Gril Channel นะคะ
กระทงของวัดที่โยมลอยไป ปลาก็จะได้
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนี่
กินนะโยมนะปลาก็จะอิ่มท้อง
นี่เราขึ้นมาไหว้พระทำบุญอนุโมทนาบุญกับทุกคน
กระทงจะหมดแล้วโยมใครน้อยอยู่เลยคนสุดท้าย
ดีดีอ่ะ
กระทงจะหมดแล้ว เหลือสิบกว่าใบเอาโยมใครที่ยังไม่ได้ลอยกระทงกับทางวัด
หลงว่าปีที่แล้วเขาไปเขาไปสุทธิบอกว่า
มาเลยนะจ๊ะเหลือสิบใครน้อยคนสุดท้ายผัวรวยคนสุดท้ายเมียสวยมามาเลยมาเลย
บรรยากาศ นี่ คนเยอะมาก
อ่าแล้วก็เราสุดท้ายโยมนะอ่าหรือใกล้จะหมดแล้วกระทงทางวัดโยมนะ ของโยมโยมแต่ตู้แล้วก็เอา